สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายแม่นมมาแนะนำเมนูแกงหัวปลีกล้วยนะคะทุกท่านเคยได้กินไหมคะ ทำแบบไหน ทำเหมือนกันไหมใส่อะไรมั่งนะเครื่องปรุงมีอะไรเอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะของแม่นมก็จะมีเกลือมีพริกมีกระเทียมนะมีกะปินะคะแล้วก็มี หัวดีปลีนะมีดอกดีปลีนะคะก็ใส่ไปด้วยนะคะแล้วก็ ผักที่ผสมผักที่เอามาโรยหน้าก็มีผักชะอมผักหวานบ้านนะคะแล้วก็ผัก ผักชะพูเนาะถ้าไม่มีชะพูก็เอาใบ อ่าเอาใบดีปลีเนี่ยใบดีปลีเนี่ยอ่อนเอามาใส่แล้วก็มะเขือเทศนะใบมะขามนะมะมะเขือเทศอีกเนาะใส่ด้วยกันนะคะ นั้นรสเปรี้ยวต้องมาต้องนำนะคะต้องอร่อยนะเพราะเขามียางเนาะ ไปไปติดตามว่าหน้าตาเขาแกงสุกแล้วมันเป็นอะไรอันนี้น้ำเขาก็ขาวนะไปติดตามกันค่ะปลีเด้อ พอจะแกงปลีนะก็ใส่นะเครื่องเครื่องแกงมีแค่นี้แหละนะใส่กะปินะ กะปิไปเลยมันกระเด็นนะ แต่ก็จะใส่กะปิไปพร้อมเลยนะคะใครมีสูตรอย่างนี้ไหมคะไม่ไม่ถือสานะประมาณนี้ อืมแล้วก็มีน้ำปลาร้าตามอีกเด้อ โอ้ติดตามตอนต่อไปนะคะโขลกค่ะ โขลกพริกค่ะมีแค่นี้จริงๆก็มีหอมหอมใหญ่แป๊บๆนะนะ ไปค่ะอ่าแล้วแล้วก็เสร็จนะเสร็จนะคะแล้วก็จะมีอะไรต่อตรงนี้นะเราจะเอาหมูคลุกกับพริกเหมือนเดิมที่ในคลุกเคล็ดลับแล้วมันไม่ลับเติมลงไปแล้วก็คลุกอย่างนี้นะคะทุกท่าน อย่างนี้ค่ะ ก่อนพอน้ำเดือดเราไม่ใช่น้ำมันนะพอน้ำเดือดเราก็ เอาไปโยนลงในหม้อเลยนะโอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะนี่ โอเคนะคะ ไปกันค่ะติดตาม ค่ะตั้งหม้อแล้วค่ะ พอน้ำจะ อุ่นๆนะ แล้วก็เอานั้นโรยลงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะน้ำก็จะเข้มข้นอันนี้แกงปลีกล้วยนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ น้อยๆนะคะ ไม่ได้ทำทุกวันนะคะกับข้าวนะเมื่อวานนี้กินบะหมี่ทั้งวันทุกท่านก็เออ กินเส้นๆนะพอกินไปจุกกินไม่หมดค่ะทุกท่านเออมันด้วยอะไรไม่รู้ คุณป้าแมวบอกเป็นเหมือนกันนะลืมกินข้าว ลืมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนี้อันนี้เริ่มกิน ป้าแมวมาหลังบ้าน <laughs> นะคะแล้วเราก็จะปิดฝา ปิดฝาต่อไปทิ้งไว้นะต่อไปเราไปจัดการเรื่องปลีกล้วยค่ะ จัดการเรื่องปลีกล้วยก่อนนะคะอ่าพอน้ำเดือดแล้วนะจัดการผ่านแค่นี้เนาะแอดจะทำยังไงโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อมันเป็นมันเป็นของบรรพบุรุษเด้อทำแบบนี้เด้อคือไม่เอาแต่อ่อนๆนะเอาทั้งหมดเลยนะมันพอสุกมาเขาก็อร่อยนะเป็นกากใยให้ลำไส้ขับถ่ายได้สะดวกสบายนะจะเอาประมาณนี้นะคะทุกท่านคะนี่นะคะเหมือนเหมือนสองอันเลยข้างล่างนะ ทำยังไงต่อไปนะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ น้ำเดือดปุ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 ดเลยนะฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงว่าแอดจะทำอะไรนะคะ ทำอะไรนะคะทุบค่ะทุกท่านค่ะทุบค่ะไม่ต้องผ่านน้ำนะคะแล้วก็เราจะไปใส่หม้อแกงทันทีค่ะนี่ค่ะ ทุบค่ะ ทุบทั้งโคนทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นะ และแล้วเราไปดูหม้อค่ะทุกท่านนะคะ ทางเหนือเขาจะทำอย่างนี้นะคะแล้วแต่เนาะ บางคนเขาก็ไม่ทำบางคนเขาก็ทำเวอร์ชั่นของเขานะประมาณนี้นะ เราไม่เราไม่ว่ากันนะของใครของมันนะคะแต่แอปก็ทำอย่างนี้นะคะ คือค่ะ เนี่ย นี่ค่ะทำอย่างนี้นะไม่ให้ปลีดำนะคะ ก็จะเอาลงหม้อแกงทันทีเลยนะคะนี่ค่ะ ไม่ต้องหั่นให้มันละเอียดนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เขาโดนน้ำไปเลยนะเนี่ย นี่เลย น้ำเขาก็จะโดนแล้วนะประมาณนี้นะ เราจะไม่เอา จะไม่เอาแก่เกินไปจะไม่เอาอ่อนเกินไปนะประมาณนี้นะ สองหัวค่ะ แกงแล้วมันจะอร่อยประมาณนี้ ไส้กลางเขาอร่อยนะทุกท่านค่ะไส้กลางเขามีประโยชน์เนอะไปเคลือบลำไส้ค่ะ ไปเคลือบลำไส้นะคะ ดูปีไอ้นั่นน่ะ ดอกอ่อนๆเขาก็ได้นะคะทุกท่านนะ แล้วแต่เราเราเอาพอประมาณนะคะแค่แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมน้ำเขาอะเห็นไหม แต่เราอย่าเพิ่งใส่ส้มนะคะ อย่าเพิ่งใส่มะเขือเทศแล้วเรารอให้ปลีสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำเขาก็จะออกขาวข้นนะคะ เรายังไม่ปรุงรสนะคะเราจะรอให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะ กระบวนการคืออะไร ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาค่ะปิดฝาก่อนนะ โอเคค่ะปิดฝาไว้แล้วนะคะ โอ้ติดตามตอนต่อไปเตรียมไว้คือตัวนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสิ่งที่เราเตรียมไว้คือตัวนี้นะคะ แล้วเราจะใส่ตอนต่อไปนะเนี่ย มะเขือเทศ แล้วเขาก็เดือดนะไปค่ะตามค่ะเพื่อนกันตามแล้วนะคะ ตามค่ะตามด้วยยอด ยอดมะขามอ่อนนะคะกลัวมันจะไม่ ไม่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 เปรี้ยวจัดนะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านอีกนิดหนึ่งนะ อ่าเราต้องใส่เยอะๆนะคะนี่ค่ะ รอนะคะรอมะเขือเทศเขาโอเคก่อนนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะเดือดแล้วเนาะ เราก็ได้หน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ อ่ากำลังเดือดปุดๆเลยนะคะโอเคค่ะเราไปหาต้นไอยอดมะขามต่อทุกท่านคะไม่มีค่ะ ยอดมะขามไม่มีค่ะแมงจีนูนกินหมดกันทุกท่านอ่ะได้มาแค่นี้นะคะ ไปค่ะเราก็จะไปชิมรสชาติของเขานะ แล้วเราก็จะตามด้วยผักหลายๆอย่างเดี๋ยวนะยังไม่ยังไม่ เนาะเราก็รีดให้เขาเลยนะ กลัวเขาจะฝาดเพราะเขามียางนะนี่ นี่เลย เราไปชิมรสกันนะถ้าชืดมากเราก็ต้อง อ่านะคะ เขาเรียกอะไรเนาะ ปลาร้าค่ะหมดพอดีค่ะ หมดค่ะ ล้างลงค่ะ ล้างลงไปนะ ก็มี ตัวใหม่มาแทนนะ โอ้ยนะพี่น้อง เติมออกไปค่ะเข้มข้นค่ะ อย่างเงี้ย ใส่ไปเลยค่ะเข้มข้น ตามด้วย ผู้ใหญ่ชูนะอุ้ยหอม ปลาร้าชุดนี้หอมค่ะ โอเค ไปนะคะไปนะคะ ไปเติมผักเขียวค่ะสีเขียวค่ะเนี่ยค่ะ ผักสีเขียวนะคะ ทำให้ร่างกายเราได้รับสารวิตามินซีนะเนี่ย ไปค่ะ สามเกลือนะผู้ใหญ่ชูเกลือแล้วก็ ผงแต่งแต่งกลิ่นเอ้แต่งรสนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็ใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ใส่ปลาร้าไปดูกับผงกับเกลือเกลือละลายเราก็จะมีผักสีเขียวอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อืมเมื่อกี้เราใส่อะไรเนาะใส่ ดอกดอกดีปลีเนี่ยทุกท่านค่ะเขาจะหอมเนาะ แต่เราไม่มีใบชะพลูนะ ไม่มีใบชะพลูเราก็ใช้ไอ้ใบยอด ยอดดีปลีได้นะใบดีปลีอ่อนๆนะทุกท่านค่ะ อร่อยลงตัวแล้วค่ะทุกท่าน ลงตัวค่ะเด๊ะๆค่ะ ลงตัวเลยนะคะ ลงตัวค่ะทุกท่านค่ะ นะคะแล้วแล้วเราก็เอานะคะอันนี้คือใบดีปลีอ่อนนะทุกท่านเราไปแทนกับใบชะพูหรือว่าใบชะอมก็ได้นะเนี่ยค่ะแต่งกลิ่นเขานะคะนี่ค่ะ นี่เลยใครไม่เคยไปทำก็ทำนะคะนี่ค่ะได้ใส่ได้เหมือนกันเป็นสมุนไพรค่ะ นะประมาณว่าเขาจะมีรสเผ็ดๆอะนะ คือเหมือนจะไป จิกจิกปลายลิ้นเรานะเออ ที่ภาษาเขาบอกจะเด้าลิ้นนิดๆประมาณนั้นนะคะอุ้ยพูดภาษาหยาบหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะภาษาไทยเราเนาะ นี่ค่ะทุกท่านค่ะแล้วเราก็เสร็จนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะนั่นแมลงวันได้กลิ่นปลาร้า โอเคค่ะ และแล้วเขาก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะอร่อยค่ะทุกท่านค่ะทานด้วยกันค่ะทุกท่านและแล้วเขาก็อร่อยนะคะสุกแล้วค่ะมาตักเสิร์ฟค่ะตักเสิร์ฟเลยนะคะนี่ค่ะหมกนะปลีเขาก็จะขาวนะคะไม่ดำนะคะนี่ค่ะ เราก็เอา กันน้ำล้นใส่ไปนะกันน้ำล้นนะใครเห็นใครติดตามแอดมาตลอดจะรู้ว่ากันน้ำล้นคืออะไรนะ อันนี้คือน้ำล้นนะ สิ่งที่เรานะเราจะใส่สองอันนะคะเราจะใส่สองอันนะโอเคค่ะเราเอาทิ้งไปเลยนะ ออกนอกเฟรมไปเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือแกงแกงหัวปีของเรานะนี่ค่ะทุกท่านค่ะใส่หมูเนาะประมาณนี้เราปิดไฟแล้วนะคะนี่ค่ะมาทานด้วยกันค่ะทุกท่านค่ะ อร่อยค่ะอร่อยสุดเวอร์ค่ะนี่ค่ะคือแกงหัวปีของเรานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะโอเคนะคะ โอเคค่ะ ได้หนึ่งเมนูนะคะเนี่ยค่ะใส่หมูค่ะทุกท่านอร่อยไหมนี่อร่อยค่ะ อร่อยนะคะหัวแกงหัวปีของเรานะคะเนี่ย มาค่ะด้วยกันเด้อทุกท่านค่ะ แกงหัวปีสุกแล้วค่ะทุกท่านค่ะเชิญค่ะมาทานด้วยกันเด้อมีแค่นี้นะคะมีแค่นี้กับข้าวแค่นั้นแหละจบข่าวค่ะ มาค่ะทุกท่านค่ะได้ข้าวแค่นี้นะมีแค่นี้ค่ะ มาค่ะทุกท่านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะมีมีแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะมีแค่นี้จริงๆค่ะแม่นมชีวิตเรียบง่ายกินด้วยกันค่ะ โอเคนะด้วยกันไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกด subscribe ฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสุขสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะทุกท่านโชคดีค่ะ